ก็คือในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เชื่อว่าแฟนๆหลายท่านนะ ที่น่าจะอายุสัก30ขึ้นน่ะ <laughs> น่าจะรู้จักกับผู้ชายท่านนี้นะครับ ก็คุณบอยโกสิยพงษ์นะครับ เป็นนักดนตรีนักแต่งเพลงที่เก่งมากนะครับ ผมก็เป็นแฟนคลับเขาแหละ ก็ ไปมีอาการแบบ เขาเรียกอะไรเจ็บหน้าอกเล็กๆนะเขามีความรู้สึกว่าเขาเจ็บประมาณสัก2 ใน 10อ่ะหมายถึงว่าสกอร์ความเจ็บนะครับ ก็เลยเข้าไปหาหมอเพื่อไปปรึกษานะครับ แต่ตอนเข้าไปเนี่ยไปกับครอบครัวนะครับ กับภรรยากับลูกเนี่ยไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเลย ไม่ได้รู้สึกว่า เพราะผลตรวจเลือดผลตรวจอะไรต่างๆดีหมด แต่ปรากฏพอ มีการตรวจขึ้นมาปุ๊บผลกลับตาลปัตรเลยครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราสามารถมาเรียนรู้กันได้นะว่าบางทีเนี่ย ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวให้พี่หมอต้นเล่าให้ฟังนะครับว่าโรคหัวใจตีบหรืออะไรที่เกี่ยวกับพวกการฉีดสีเพื่อดูว่าหลอดเลือดเนี่ยมันมีความแข็งตัวยังไงนะครับเดี๋ยวรบกวนพี่หมอต้น พูดถึงประเด็นนี้หน่อยครับเพราะว่าเราน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้พอสมควรเลย
ก็ผมก็เป็นแฟนของคุณบอยโกสิยพงษ์นะครับก็ฟังมาหลายๆเพลงเลยมีเพลงโปรดเยอะมากเลยคุณบอยแต่งเพลงได้เพราะจริงๆ ก็ถือว่าเหตุการณ์ของคุณบอยโกสิยพงษ์นะครับก็ทำให้เราได้เรียนรู้ ว่าเหตุการณ์ของ การเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกเนี่ยมันอันตรายถึงชีวิตนะครับอย่างกรณีของคุณบอยนั้นมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกบริเวณตรงกลางนะครับแล้วส่วนใหญ่อาการเนี่ยมักจะร้าวมาที่กรามด้านซ้ายหรือว่าไหล่ด้านซ้าย อาการมักจะแน่นๆเหมือนมีอะไรมากดทับเหมือนมีของมานั่งทับนะครับ และบางครั้งอาจจะมีอาการเหงื่อแตกใจสั่นร่วมด้วย
อืม
อันนี้ก็เป็นอาการนำที่เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดการที่กล้ามเนื้อหัวใจจะขาดเลือดได้นั้นจะเกิดจาก เส้นเลือดที่มาเลี้ยงหัวใจเนี่ยตีบอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเกิดเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยมีลิ่มเลือดมาอุดเข้าตรงนี้พอดี
อืม
ทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่ได้กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน
อืม
มันจะแบ่งออกเป็น2กรณีครับอย่างกรณีของคุณบอยโกสิยพงษ์เนี่ยอาจจะนะครับอันนี้ผมไม่ได้มีประวัติหรือว่าไม่รู้เลยเกี่ยวกับการรักษานะครับก็สันนิษฐานว่ามีลิ่มเลือดมาอุด
อืม ครับ
อยู่ที่หลอดเลือดที่หัวใจที่ตีบ
อือฮึ
ทำให้มีกล้ามเนื้อหัวใจตาย
ครับ
พอไปที่โรงพยาบาลตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจมีลักษณะ
อืม
คลื่นไฟฟ้าหัวใจ ยกนะครับหรือเรียกว่า ST elevate เนี่ย ก็รีบ
อือฮึ
จะได้รับการสวนหัวใจฉุกเฉินทันที
อืม
นะครับ กรณีที่2กรณีแรกก่อนละกันตัวนี้มีเวลาครับคือมีเวลาตั้งแต่เริ่มมีอาการ จนถึงไปโรงพยาบาลเนี่ย มีอาการอย่างน้อย30นาทีมีเวลาอย่างน้อย30นาทีถึงชั่วโมงนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอาการปั๊บให้รีบไป
อืม อืม
กรณีที่2ลิ่มเลือดอุดตันปั๊บกล้ามเนื้อหัวใจตายคราวนี้กระตุ้นให้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะ
อื ม
คือพอหัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจเต้นพลิ้วเนี่ย
ครับ
เลือดมันไม่สามารถที่จะบีบไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายได้ ก็เลยทำให้
อือฮึ
หมดสติไม่รู้สึกตัวหรือที่เรียกว่า cardiac arrest นั่นเอง วิธีการรักษาที่เร็วที่สุดนะครับก็คือการ CPR หรือว่าการปั๊มหัวใจอีกแล้วที่เราควรจะเรียนรู้ทุกคน รวมถึงการใช้เครื่อง AED นะครับเครื่อง AED นี่ก็คือเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติซึ่งมักจะมีติดอยู่ที่ตามห้างสรรพสินค้า
อือฮึ อืม
ฟิตเนส เวลเนสหรือว่าศูนย์ออกกำลังกายมักจะมีเครื่องนี้ติดอยู่นะครับเรารีบโทรขอความช่วยเหลือแล้วก็ให้คน
อืม
ที่อยู่ละแวกนั้นหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปนำเครื่องนี้มาติด
อืม
ก็ต้องฝึกใช้นิดนึงจริงๆใช้ง่ายมากนะครับแค่เราแปะแพดแล้วก็ทำตามที่เครื่องบอกแค่นั้นเองไม่ได้ยากเลยมันจะเป็นการที่
อืม
convert หรือว่ากระตุกการเต้นหัวใจผิดจังหวะ เนี่ยกลับมาเต้นปกติแล้วคนไข้จะรู้ตัวขึ้นมาเลย
อืม
ถือว่า dramatic มากคือแบบ
อืม
น่าประหลาดใจมากอ่ะพอเรากดช็อคปั๊บปุ๊บ พอหัวใจเต้นถูกจังหวะเลือดเลี้ยง ลูกเลือดถูกบีบไปเลี้ยงสมองได้จะรู้สึกตัวทันที
อืม
แต่ ความจริง การที่เกิดหัวใจเต้นพลิ้วผิดจังหวะมักจะทำการ
อืม
CPR ไม่ทัน รวมถึงการเอาเครื่อง
ครับ
AED มาไม่ทัน
อืม
คนไข้ก็เลยจะเสียชีวิตณจุดที่เกิดเหตุนะครับ
อืม โหฟังแล้วไม่น่าเชื่อมันน่ากลัวมากเลยนะครับเพราะว่าหัวใจมันทำงานตลอดเวลามันไม่หยุดอะ ถ้ามันมีอะไรไปอันนี้คิดแบบคนธรรมดาธรรมดานะ ถ้ามันมีอะไรไปขวางทางเส้นเลือดนั้นถ้ามันจากรูเท่านี้มันตีบลงตีบลงจนกระทั่งสมมติ มันตันเลยเงี้ยแล้วทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือไม่ทำงานเลยอันนี้ก็ โอ้ก็ไม่อยากจะนึกถึงนะว่าจะเป็นยังไง อืม แล้วอันนี้ผมถามเพิ่มเติมหน่อยครับพี่หมอต้น อันนั้นน่ะ
ได้ครับ
กรณีที่สมมุติว่าเราบังเอิญน่ะเป็นแบบคุณบอยโกสิยพงษ์เนี่ยโอเคเราก็อาจจะมีการ first aid มีการ ช่วยเหลือตัวเองยังไงเอาตัวรอดยังไงให้ดีที่สุดแต่อันเนี้ยอย่าลืมนะว่ามันคือเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
แล้วเราจะรู้ไหมครับพี่หมอต้นว่า มีการ check up มีการตรวจร่างกายยังไงว่าเฮ้ย เรา หลอดเลือดเรามีปัญหาอยู่นะมันมีอาการตีบตันอยู่นะ อย่างเงี้ยครับ
เรื่องการ check up นะครับโดยส่วนใหญ่เวลาเราไปโรงพยาบาล แพ็กเกจตรวจร่างกายนั้นมักจะมีคลื่นไฟฟ้าหัวใจ 12 ลีด แล้วก็มีการวิ่งสายพานหรือที่เรียกว่า EST
ครับผม
เรามาฟังข้อจำกัดแล้วก็ข้อ ประโยชน์ของทั้งสองอย่างนี้นะครับคือตัว EKG จะบอกลักษณะการเต้นผิดจังหวะของหัวใจ
อืม
ณตอนที่เราทำเท่านั้น
อืม
ส่วนเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ถ้าเรายังไม่เกิดขึ้นไม่มีอาการ มัน detect ไม่ได้ครับ จะ detect ได้ก็แค่
อืม
กล้ามเนื้อหัวใจโต
ครับ
มีหัวใจเต้นผิดจังหวะได้เท่านั้นถามว่าสามารถบอกเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้ไหมบอกไม่ได้นะครับ อันที่สองคือการวิ่งสายพานการวิ่งสายพานเนี่ยจะเป็นการที่วิ่งแล้วก็ติดคลื่นไฟฟ้าหัวใจด้วย
อืม ครับ
เมื่อร่างกายหรือว่าหัวใจทำงานหนัก
อืม
ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเลือดมันจะถ้าเราเลือดตีบมันจะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ
อืม
นะหัวใจตอนหัวใจเต้นเร็วๆใครเคยออกกำลังกายนะครับหัวใจเต้นเร็วๆพอเลือดไปสูบฉีดเลี้ยงไม่ทันมันจะมีกล้ามเนื้อหัวใจตายเล็กๆทำให้คลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติ อันนี้จะเป็นการ
อืม
ดูเขาเรียกว่าพยาธิสภาพในการใช้อ่ะ
ครับ
ดูการใช้ไม่ได้บอกว่าตีบเยอะแค่ไหน
อืม
การตีบเยอะแค่ไหนสำหรับการตรวจร่างกายผมแนะนำให้ทำแคลเซียมสกอร์เป็น screening test หรือว่าคัดกรองเบื้องต้นนะครับ การทำแคลเซียมสกอร์นั้นเป็นการที่เข้าไปใน
อืม
เครื่อง CT สแกนทำ CT สแกนช่วงเปิดเฉพาะช่วงอก ช่วงหัวใจเราแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ดูว่าแคลเซียมสกอร์เนี่ย
ครับผม อือฮึ
มีแคลเซียมเกาะที่หลอดเลือดหัวใจมากน้อยแค่ไหน ซึ่งค่าปกติคือ0นะครับถ้าเสี่ยงสูงคือเกิน300อันนั้นคือเสี่ยงสูงแปลว่ามีแคลเซียมมาเกาะที่หลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดหัวใจ
อืม อือฮึ
ตีบบ้างบางส่วน
อืม
ถามว่าตีบเยอะเท่าไหนอันนั้นคงจะต้อง รักษาหรือว่าไปตรวจที่มัน invasive ที่มัน เยอะเยอะกว่านั้นเช่นมีการฉีดสีแล้วก็ CT ดู ว่ามันตีบเยอะแค่ไหน อันนั้นเอาไว้เป็นเรื่องของหมอโรคหัวใจนะครับส่วนเรื่องของที่เราดูแลก็จะเป็นเรื่องของการ
อืม
screening test การคัดกรองเบื้องต้น
อืม
ว่ามีแคลเซียมเกาะเยอะไหมถ้ามีแคลเซียมเกาะเยอะ เกิน300แล้วก็มีคอเลสเตอรอลสูงอ่ะอันนี้น่ากินคอเลสเตอรอลยาลดคอเลสเตอรอล แต่ถ้า
อืม
แคลเซียมสกอร์เป็น0คอเลสเตอรอลสูงอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกินนะครับ
อืมเข้าใจละอันนี้เดี๋ยวผมพูดให้คนธรรมดาฟังแล้วกันเนาะ ก็คือเมื่อกี้พี่หมอต้นเล่าให้ฟังว่าถ้าตรวจแบบที่แนะนำเลยก็คือการตรวจแคลเซียมสกอร์แต่ยังไม่เล่ารายละเอียดลึกแล้วกันเนาะว่ามันคืออะไร ก็คือการตรวจแบบ เขาเรียกอะไรเป็น screening อ่ะ screening ก็คือการตรวจเร็วๆอ่ะบางทีถ้าเกิดคุณจะไปนั่ง ฉีดสีอะไรพวกนี้มันก็ดูเวอร์ไปอะครับก็ตรวจแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการตรวจสภาพหลอดเลือดแล้วเป็นยังไงแล้วถ้ามันมีอาการก็ค่อย รักษากันใน process ถัดไปต้องดูผลก่อนนะครับอย่างนี้เนาะ โอเค
ได้ครับใช่ครับ
นะครับก็บางที อาจจะเผื่อสำหรับบางท่านที่ ไม่ใช่หมออ่ะแล้วก็ไม่ใช่คนในวงการก็อาจจะฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจเนาะ โอเคครับงั้นก็ถ้ากรณีของ เรื่องข่าวนี่ครับพี่หมอต้นคิดว่าเราจะมีเอาตรงไหนที่ยกมาเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังบ้างนะครับมี
การเป็นประโยชน์ก็คืออาการครับ
เรื่องอื่น
อาการสำคัญมากๆคือมีเจ็บแน่นหน้าอกเหมือนมีใครมากดทับ
อืม อืม
ร้าวไปกรามหรือร้าวไปไหล่ซ้ายนะครับร่วมกับมีเหงื่อแตกใจสั่น
ครับผม
ให้คนที่รู้จัก หรือคนที่สนิทเพื่อนเราคนที่เรามาด้วยเนี่ยพาไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ
ครับผม อืม โอเคถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนมีใครมากดหน้าอกแล้วก็ ไปด้านซ้ายใช่ไหมครับพี่หมอต้น รู้สึก
ส่วนใหญ่จะไปด้านซ้ายครับต้องบอกว่าส่วนใหญ่แต่ไม่ทั้งหมด
รู้สึก อ๋อ อืมอืมอืม แล้วก็ต้องรีบเร็วที่สุดแหละ <laughs> ไม่ต้องถามว่า
ใช่ต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ
โอเค